สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 27 กันยายน 2568 นะคะ FC ค่ะ วัน หยังนี่พี่น้อง วันเสาร์ค่ะ <laughs> ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นนะคะ ทุกท่านวิ่งรูดเนาะพี่น้องถ้าบ่มักก็ชอบ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ สมมุติว่าให้วันเสาร์ก็สามารถใช้ได้ทุกวันเสาร์อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเราไปดูวันที่ 26 กันก่อนดีกว่าว่าเข้าหรือหลุดนะคะ 26 หลุดหมดนะคะ ทุกคนค่ะหลุดทั้งเลขเด่นประจำวันเลย 22 เข้า 23 เข้า 24 หลุด 25 เข้า 26 หลุดนะคะ มา 00887 ให้เด่น 3 และ 2 ไม่ใกล้เลยนะคะ ทุกคนวันที่ 27 นะคะ เจอยากให้ทุกคนหยุดนะ ทุกคนถ้าหลุดแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเจอยากให้พี่น้องหยุดนะคะ หลุดสลับแบบนี้เราไม่สามารถ ดูได้นะคะ ทุกคนไม่สามารถ มั่นใจได้เลยว่าเขาจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ทุกคนเข้าแล้วก็หลุดเข้าก็หลุดแบบนี้นะคะ ทุกคนคะให้ตัวเลขมันนิ่งก่อนพี่น้อง หรือว่าอยากเสี่ยงโชค ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะสำหรับวันที่ 27 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นมา 7 และ 6 นะคะสิขาเรามาดูความน่าจะเป็น 7007 7667 7227 7887 6006 6886 6226 6336 นะคะ คู่ตัวเด่นนะคะพี่ขาก็ 7667 เนาะค่ะ คู่ที่ชอบ 1 คู่นะคะเมื่อนี้ใจมัก 6336 พี่น้องมักค่อยตามน้ำใจเด้อค่ะ พี่น้องบ่มักบ่ชอบผ่านเด้อ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ เอาเดี๋ยวนะคะทุกคน 7 กับ 2 นะคะทุกคนวันเสาร์เบิ้ลประจำวัน 77 และ 22 เลข 7 กับเลข 2 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเสาร์นะคะ แต่ก่อนที่จะตามทุกคนก็ให้เบิ่งความไหลของตัวเลขก่อนยามมือตั้งแต่ยามมือเช้ามาเนี่ยพี่น้องเขาไหลไหมเลขเด่นประจำวัน นะคะ ค่อยตามนะคะทุกคนทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันตัวเด่นอยู่ที่ 7 และ 6 เด่นประจำวันอยู่ที่ 7 และ 2 เป็น 7772 ติดเลขเด่นประจำวันนะคะ ติดเลขเบิ้ลประจำวัน 6 6 7 7 6 ติดคู่ตัวเด่นแล้ว 6 2 2 6 ใจก็จับคู่ให้อยู่นะคะ ส่วน 7007 7887 6006 6886 ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าพี่น้องมักค่อยตามค่ะ ถ้าบ่มักบ่ชอบกะพานพี่น้อง สถิติมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 27 กันยายน 2568 วันเสาร์เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะ สุขโชคมันมันสุขผู้สุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ